เทคนิคการนำเสนอที่ดีแบบหนึ่งนะครับก็คือว่าเราทำให้การนำเสนอของเราเป็นเสมือนบทสนทนา ถ้าเราทำให้การนำเสนอของเราเป็นการสื่อสารแบบสองทาง เราจะนำเสนอได้นานขึ้น คนจะสนใจมากขึ้น แล้วก็จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย วิธีง่ายๆเลยก็คือเราใช้วิธีการตั้งคำถาม การตั้งคำถามก็จะทำให้คนที่ฟังเนี่ยมีส่วนร่วมกับเรา เราก็จะได้คุยกับเขา คราวนี้เทคนิคการตั้งคำถามก็คือว่าเวลาเราถามแล้วเนี่ยเราต้องรอคำตอบด้วย คราวนี้รอนานเท่าไหร่ ในเชิงจิตวิทยาแนะนำว่าให้เรารอ 7 ลมหายใจประมาณสัก 5-6 วินาที เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำให้การนำเสนอของเราน่าสนใจทำให้มันเป็นบทสนทนา วิธีการทำให้เป็นบทสนทนาก็คือทำให้มีการสื่อสารสองทาง วิธีการทำให้มีการสื่อสารสองทาง เราตั้งคำถาม แต่อย่าลืมรอคำตอบด้วย